อันไหนไอ้เปอร์เซ็นต์หลายกว่า
ของแม่ค่ะ
อ่ะไว้แต่ วีซีวีซีซีนะคุณก็
พ่อดื่มแล้ว
ไม่เป็นไร มามามากินราดหน้าตำส้มน้ำกันมากินหวัดดีจ้าหวัดดีจ้ามากินส้มตำ
ส้มตำ ยังไม่ชิมเลย
อืม เบิ่งผักตำส้มเฮา
อืม
ผักตำส้ม
นัว
ไก่ย่างไก่อบ ตำส้มแครอทน้ำปลาร้านัวนัว
น้ำปลาร้านัวมาก
Pitäisikö se sohva hakea pois?
Mikä sohva?
Mikä on ulkona?
Myyty jo.
Se on myyty se sohva.
Mitä sanoi? Minä kysyin, että voiko myy.
Ää.
อันนั้นเออ
Minä vaan sanoin, että voi. No, se on,
Se myyty jo.
eipä ole kenenkään harmilla.
On myyty jo.
มาจะมามากินราดหน้านำกันมากินราดหน้านำกัน
Se jää vaan sänky.
Anna paperi.
Sänky ja pesukone. Mm,
เครื่องปรุงเอาดู
pakastin. Ei mitään muuta.
อะไรอะ
พริกป่น
ซื้ออะไรเพิ่ม
Yhdellä
Mä pyöri.
reissulla menee niin, yhdellä reissulla paketti on.
น้ำส้ม
อืมแค่นี้แหละนอกนั้นมันยกได้หมด
Eikä. Eikä.
No johan tuommoinen
Pikkusen tavaraa sitten.
seitsemän kuutiota sopii tavaraa.
มาจากมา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 กินน้ำกันมากินน้ำกัน
Ai.
Onko se paljon?
En vielä käy katsoa mitään, minkälainen varasto on.
ราดหน้าจะราดหน้าราดหน้า
Aika paljon.
Ei, mutta tuohon pakettiautoon sopii seitsemän kuutiota.
น้ำซุปราดหน้า
Joo.
ได้ไปเกาป่ากันไหม นี่
Jos siellä
ไปค่ะ
pesukone,
เหรอ
pakastin,
อืม
sänky, niinkö. Siinä kaikki. Sitten pikkutavara. Oliko näin?
รอบเดียวนะ
อืม
อืม
Eikä.
ที่ไหน
เออเออลองบอกแกว่าวันที่ ยี่ ยี่สิบเก้าเย็นน่ะ
อืมเหรอ
เรายืมได้ไหม
ราดหน้าราดหน้า
เดี๋ยวเอารถเรามาเปลี่ยน
Onko sulla nyt käytössä se paketti?
วันที่สามสิบเราจะ เอามาคืน
On, on. Minä olen käynyt kaksi kertaa Sallassa sillä.
No jos. Joo.
เออไม่ใช่สิวันที่ยี่สิบแปดเย็นพูดผิดแล้ววันที่ยี่สิบเก้าเรามาคืนตอนค่ำ
อะไรเหรอ
เอารีบเก้าจะมาคืนทำไมก็สามสิบหรอ คน
เขาให้กุญแจวันไหน
สามสิบ
อ๋อเออยี่สิบเก้าใช่ใช่ใช่ เดือนนี้มีกี่วัน
ปรุงไอ้พริกป่น
สามสิบเอ็ดอะ
โอ้
No jos
ตาก็มองไม่เห็นเด้อ
tulee vaihtaa auto
สาวเรือน้อยนี่ใส่พริกป่นแล้วพริกป่นแล้วก็น้ำส้ม
kahdeskymmenesyhdeksäs illalla. Mä jätän oma auto tänne ja ottaa sinun pakettiauto meidän pihalla jättää ja laitetaan vähän tavaraa sinne ensin.
ใส่น้ำส้ม อืม
No voin minä kuskata, mulla aikaa.
น้ำส้ม น้ำส้มพริกป่น
Joo joo.
พริกไทย
แกขับไปให้ได้ไม่ต้องแกไม่แกมีเวลาแกบอก
อ๋อโอเค
อืม
เอาแค่เอาใส่รถไปก่อน
น้ำส้มดูได้ดูไอ้ราดหนาราดหนามึงตำส้มเขาดูก่อนตำส้มจะแซ่บแต่แซ่บน้ำปลาร้า ไหม
Pitää ottaa tuo kärry matkaan, mitä saa ne
ดูทั้งผักเขา
pesukoneen ja silloin jääkaappikin, eikö pakastikin helppo.
เดี๋ยวไปเห็นผักผักผักมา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 กินน้ำกันมากินน้ำ
แต่ก็ไม่miettii, että jos
กัน เข้าเที่ยงเข้าเที่ยง
ne laittaa ensin tuo pikkutavaraa ja sitten
อืม
se kolmaskymmenes päivä, niin
อืมไก่อบ
teille tulee sitten
ตำส้ม
alusta.
ราดหน้า
Mutta jos me lainaa ensin kahdeskymmenesyhdeksäs päivä
มาจ้ะมามากินน้ำกัน
illalla tulee
เมื่อหยุดลูกว่ากินข้าวน้ำโอ้ยแต่แซ่บหลายแต่แซ่บ หลาย
Mitä tulee? kahdeksankymmentä.
Vaihtamaan se auto teidän. Ja otan sitten
อืม
sinun pakettiauto.
ราดหนาราดหนายังไม่ได้กินจากเทือ
จริงไหม
Jättää pihalla laittaa pikkusen tavaraa.
<laughs> จุใจแล้วตอน นี้ได้กินราดหนาแล้วมามา มามา
No sullahan on niin pikkusen tavarat, että se on puoli tuntia on sisällä.
อืม
Niin, joo.
Niin, niin. Eihän sinne mene kauan.
แกว่ามันก็ประมาณแบบครึ่งชั่วโมงเองมั้งถ้าเราจะเอาแบบ
ราดหน้าเส้น เส้นหมี่
Pikkutavarat paketoit, että onko sulla laatikoita, kolluja?
On. Ja sitten bussi ja se roskapussi ja iso roskapussi ja sinne.
อืม
แกว่ามันก็ก็ไม่ใช่เวลานานนี่ใช่ไหมก็วันเดียวก็ได้มั้งวันที่สามสิบก็ได้มั้งแกบอก
เหรอแต่มันยกของไง
แกพวกแกว่าแกจะไปช่วยยกของกัน
เอาเหรอ
แล้วเขาจะออกวันไหน
สามสิบ
แต่หมายถึงว่าคือตอนเย็นอะ
อืมบอกบอกแกแล้วแต่
ยกใส่ไว้แล้วแล้วแกขับมาไว้นี่ก็ได้แล้วตอนเช้าเราค่อยไปไว้ก็ได้หรือว่าไง
แต่ขับไปขับมามันแกบอกแค่ครึ่งชั่วโมงชั่วโมงนึงมันก็เสร็จแล้วมั้งที่แบบยกของเล็กๆอย่าง
เออมี
น่าจะมาลาดหนาลาดหนาเส้นมีแซ่บแซ่บกินเธอแรกมั้งที่มาอยู่ฟินแลนด์นี่
วันที่สามสิบเนาะ
กินเธอแรกกันนี่ราดหนาดูแซ่บหลายแซ่บ
งั้นก็วันที่สามสิบตอนเย็นเราไปขนกัน
Me saadaan silloin kolmaskymmenes kello viisitoista avain.
อื ม
Silloin pitäisi olla kämppä tyhjä.
แม่มาอยู่ในสิบกว่าปีเพิ่งจะกินวันแรกมั้งนี่
นะคะ
เออ
นุ่มไหมคะหมู
อืมแม่หั่นไว้แล้วที่บอกแม่หั่นไว้แม่ยังไม่แต่แม่ยังไม่หมัก
อันนี้น้ำหมักน้ำกลัวมานี่เราไม่ได้หมักมันกระด้างหมูนุ่มไหม
อืม
นุ่มค่ะ
กินยัง
แล้ว
Onko se kolmaskymmenes, mutta kun se on...
Perjantaina.
แล้ววันไหนไอ้ให้แกไปขน
Eikö tässä kuussa ole kolmekymmentäyksi päivä?
สามสิบ
On.
Muutos voi ensin. No, kolmekymmentäyksi mun pitää palauttaa avain.
มาจะมาโอ้ยราดหนาแซ่บหลายแซ่บ หลายตำส้มราดหนาเส้นมี
Tämä on vanha kämppä.
Niin luovutetaan vain niinkö
ตำส้มอบไก่
viimeinen päivä.
Yleensä pitää palauttaa ensimmäinen päivä, mutta se tulee uusi vuokra.
Heti ensimmäinen päivä niinkö?
Niin hän haluaa vie tavaraa sinne lainakatu ensin, en, ennen kuin en, ensimmäinen päivä. Koska hänkin pitää muuttaa pois.
Joo joo, eli se
เพิ่นเว้าเรื่องสิย้าย บ้านพร้อมจ้ะ
muuttaa viimeinen päivä sinne, niin
เว้าเรื่องสิย้ายบ้าน พร้อม
sulla on avaimet, onko niillä?
Se vuokranantaja. Uusi vuokranantaja.
แล้วเอาแป้งอะไรที่ว่าหมักไอ้ที่ทำให้น้ำมัน
Vu, uusi vuokra.
Uusi vuokralainen.
เหนียว แป้งที่แม่ว่าเหรอ
Niin.
แป้งไหนคะแป้งปกติเลยค่ะ
Sehän on ollut
แป้งที่ทำเค้กอะไรเนี่ย
แป้งอเนกประสงค์ค่ะ
hommannut jo vuokralaisen, ettei vaan jää tyhjäksi.
แต่ ไม่มีแป้งอย่างอื่นก็ใช้แป้งอเนกประสงค์เขาแหละ
Niin.
อืมใช้แป้งอันนี้ไหมล่ะ
Eikä sinun ole tarvinnut nyt tästä
ค่ะค่ะ
เหรอ
kuusta maksaa vuokra, sulla oli se
แม่ก็ทำทุกทีแม่ก็ทำนี้แหละ
takuuvuokra.
On maksaa.
ไม่ต้องยากเนาะมันก็อร่อยด้วยเหรอ
Pitää hän, heidän pitää katsoa ensin, että,
Niin ne maksaa sitten vasta takaisin sen takuuvuokran.
että onko kaikki siis.
Ootteko särkenyt kaikki paikat? Niin.
Niin.
Mm. <laughs> Ei ole särkynyt mitään.
ตำส้มตำส้ม
Öö.
ตำแค่หลอดลั่นโตะ
Normaalia kulumista.
เออแล้วก็ยืมอันนั้นแกได้ไหมนะ
Mikä sanotaan?
แต่เพราะว่าเราจะมีที่ติดตรงทีวีด้วย
Jos teillä on silloin matkaa. Mikä se sanotaan suomeksi? Mä unohdin aina se.
อืม
Suomen kieli. Iskupor. Raa. Kone.
On mulla. Ei pistä.
Jos laitetaan se T V.
Ei jää. Mitä?
Jos laitetaan T V seinälle.
Niin joo, sitten katsotaan. On mulla koneita ja rappuja. Ja josko sieltä löytyy betoniseinä. Vai onko sitten lastulevyseinä vai mikä seinä sitten. Se on vähän vaikea, jos se,
โอ้ย มาอยู่ฟินแลนด์สิบกว่าปีเพิ่งจะได้กินราดหน้าเมื่อนี้เมื่อ
se on liitulevyseinä, niin miten siihen laittaa se pysyy.
แรก ละจ้ะเนี่ย
Mm.
เอาเอาไว้เท่าไหร่ก็ใส่หมดเลยสิพริกนะ
Mm.
แต่มันก็รสจัดจ้านดีเนาะ
Tämmönen kun jos lastulevyä, mutta ei se varmaan ole. Se on kova.
Ei varmaan.
อืม
No eihän se ole painava, se on oikein kevyt se T V, eikö ole kevyt? Se T V on aika kevyt.
On.
Mm.
กี่กิโลนะทีวีเรา
โอ้เบา
Kaksi tai kolme kiloa. En tiedä.
อืมมันมันมันเหมาะสำหรับ
Paljon.
<laughs> En osaa sanoa.
Kolo.
มันเหมาะ สำหรับ ทีวีเราอยู่
Niin, mutta ei se varmaan ole painava, kun minä muistan, että se on kevyt malli.
Ei kai.
Kevyt malli, niin kuin meillä tuohon oli hirveän painava tuo iso.
ตำส้ม
อืมกว่า
Kiitos. Sä panit lautasen, me olin syönyt, niin sinä sitten on vasta panittu. <laughs>
Laitan lyhyt.
Voi, oispa koira, oispa konna.
โกยเราอยู่ไหนล่ะ <laughs> ห่อไปไทย วะ
Eikö haluaa tuoda lisää?
อืมก็ไม่กินเลย
Minä surkku vähän sen.
Joo.
อร่อยเด้อเนาะเนี่ยเราไม่ได้กินสักทีไม่อยากกินอยากกินดีกว่าทำอย่างอื่นก็อิ่มแทนข้าวเลยเด้อราดหน้าเนาะ
อิ่มอยู่นะคะ
ฮะ
อิ่มเส้นเนาะ
มัน
มันอิ่มเส้นไงอิ่มแทนข้าวเลยแม่ว่า
ค่ะ
บ่เลี้ยงราดหน้าอิ่มแทนข้าวแซ่บแซ่บแซ่บ
อ่ะเก็บไปด้วย
มาอยู่นี่สิบกว่าปีอืม
แล้ว
มาอยู่นี่มาอยู่นี่สิบกว่าปีอะไรได้กินมื้อแรกราดหน้าทำไมลืมเหรอที่ว่าเราพูดกันว่าจะทำราดหน้าราดหน้า
ค่ะใจน้ำก็เปลี่ยนกินไปเรื่อยๆค่ะ
ทำกินทีละอย่างเหมือนกัน
ผสมน้ำปลาร้าที่ทำทำให้
เหรอ
ค่ะ
กินแล้วเราจะได้ลืมไงลืมว่ากินแล้วราดหน้าต่อไปจะได้กินอย่างอื่น <laughs> มันจุใจแล้วตอนนี้นะ
หมูนุ่มเลยนะ
อืมเห็นไหม
หืม อะไรนะ
หมักอะไรอ่ะ
มันเป็นสูตรลับของของทางร้านเรา ร้านอะไร
ร้านอะไรร้านเสื้อสีม่วงร้านสีม่วงก็บอกสีม่วงของอะไรนะของเอ่อเอ่ออะไรนักร้องนะยิ่งยงน่ะเขาบอกสีม่วงดูดซับเด้อ
สีเขียวหรือเปล่า
หืม
สีเขียวสีเขียวเหนียวซับ
สีม่วง สีม่วงดูดซับเขาว่า
ดูดไปไหนล่ะ
ดูดเข้ามาบ้านไง
อ๋อดูดเข้ามาบ้าน
โอ้ยมึงดูลาดนาลาดนา
ลืมบอกเมื่อคืนเอ้ยนึกถึงได้ว่าแม่ทำมันนั้นอร่อยอะ
โอเค
ลาบเอ้ยไม่ใช่ลาบปลาทูน่ายำทูน่า
อืม
กินไหม
ฮะเมื่อไหร่อ่ะ
แม่ กิน
ไม่กินนี้ยังไม่หมดอิ่มเลย
เออ
ว่าเรื่องไอ้
นึกอยากกิน
ทั้งไอ้ไอ้ตำส้มน้ำปลาร้าไหม้ราดหน้าอกไก่นี่บอกเรื่องไอ้ยำทูน่าอีกทูน่าก็อร่อยอ่ะต้องได้ผักห่อเยอะๆอีกอ่ะฉันชอบเหมือนมันไม่ทำนานแล้วล่ะถ้าไม่คิดอยากไม่ทำแม่ซื้อมาไว้แล้วไม่ทำแล้วตอนนี้แม่ออกซาวน่าก่อนแกไม่จะรู้ว่ามาไอ้ยำซาวน่าเสร็จแล้วแกว่าเอายำไอ้ไอ้ทูน่าเสร็จแล้วแกจะรีบมาเลยด้วยนะถ้าแม่ไม่ชอบถ้าแม่แม่ไม่หิวแม่จะไม่ทำไงถึงแกจะบอกแม่ก็ไม่ทำเพราะแม่ไม่อยากใช่ไหมล่ะ
ยำสาวนะ
เมื่อคืนนี้ไอ้แฟนพี่นกกับเพื่อนมารับไปกินบ้านเขาเด้อน่ะ เรียกแม่ไปกินด้วยแม่ก็บอกว่าโอ๊ยเขาขี้เกียจแต่งตัวสนุก ไปได้น่ะ ไปแล้วตอนกลับมาเดินเอาตอนนี้ สามคนกินด้วยกันเมาหมด เดินมา จูใจจูใจ ราดหน้า สิบกว่าปี เพิ่งจะได้กินวันแรก
อยู่ไทยก็ไม่อยากนึกกินนะ
หืม
อยู่ไทยก็ไม่อยากนึก
อะไรนะ อยู่ไทยเรากินตอนไหนก็ได้อยากอืมที่เรากินตอนไหนก็ได้
โอเค ส้มตำเลยนะ
พริกเอาไว้ใส่ใส่หมดเลย
ไปหมดเลยค่ะ
แต่มันก็จุใจเด้อ มันเผ็ดพอดีไง
บ้านเราเนี่ยมีพริกเท่าไหร่ก็หมดมีพริกเท่าไหร่ก็หมด
อืม
มีพริกเกลือ
อืม
อ้าว อ๋อคนละนั่นเหรอถึงว่า แม่อันตรงนั้นแม่นึกว่าอันเดียวกันแม่แม่วางให้แก
คาลิฟอร์เนียปะ
โฮเทล
ไม่ค่ะทิชชู่
Hotelli.
ฮะ โฮเทลอต
Hotelli ostaa.
Mitä sä issit?
ถ้าแม่คิดไว้แม่จะไม่ลืมเลยแม่ต้องทวงราดหน้าราดหน้าอยู่ เห็ดอะไรลูกไม่ใช่เห็ดเหมือนเห็ดไอ้บ้านเราเด้อเห็ดอะไรนะเห็ดฟาง
ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไร
เห็ดอะไรเขาเรียกอะไรเห็ดอะไรล่ะอยู่นี่ ใส่เห็ด เส้นหมี่ ดูอกไก่ยังเต็มที่เต็มแดนอยู่ แซ่บราดหน้า โดนโดนกินเทื่อ
น้ำตา
เวลาเอาไปก็ผัดน้ำมันหอยสิลูกผัดน้ำมันหอยหรืออะไรนะไอ
ฝากเอาน้ำ
เอ่อแกงส้ม
อะไรเหรอคะ
มีไหมผงแกงส้มไม่จะให้ไปให้ยีละสองซองอยู่
ผงแกงส้มไม่ไม่ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่มันก็
น้ำไม่ค่อยทำกันกินค่ะแกงส้ม
มัน
เดี๋ยวน้ำเอาไว้แต่ ผัดน้ำปลากินค่ะ
ผัดน้ำมันหอย
ไม่ค่ะผัดน้ำปลา
เป็นไงล่ะผัดน้ำปลา
อืม ผัดน้ำปลา
ผัดน้ำปลาเหมือนผัดน้ำมันหอยอย่างนี้เหรอ แต่ใส่น้ำปลาเยอะอย่างนี้เหรอ
ไม่ใส่น้ำมันหอยค่ะใส่น้ำปลา
ผัดน้ำปลา
ก็ลองผัดน้ำปลา
แม่ยังไม่เคยกินผัดน้ำปลา
อืมไม่เคยเลยเคยแต่ผัดน้ำมันหอย
อร่อยมากค่ะอร่อยกว่าผัดน้ำมันหอย
น้ำปลาใส่ว่าน้ำปลาปรุงส้มตำนี่เหรอ
ใช่ค่ะ
น้ำปลาเดียวกันไหม
แล้วใส่อะไรอีกล่ะแต่
น้ำตาลน้ำปลาค่ะ
น้ำตาลน้ำปลาแค่นี้
ใช่ค่ะ
ผงชูรสรสดีแค่นี้
ไม่ใส่ค่ะ ใส่ก็ได้แล้วแต่จะใส่แต่ว่า เออ
มีความหน่วงน้ำปลาแล้วไง
ใช่มันจะมีความนัวของน้ำปลาอยู่แล้ว
เหรอ ผัดกะหล่ำน้ำปลา
แต่ถ้าแต่ถ้าคนผัดไม่เป็นอ่ะ มันก็จะออกมาไม่อร่อยเพราะว่ามันต้อง ใช้ความร้อนของกระทะแล้วก็เอาน้ำปลาให้มันเคลือบกระทะมันจะได้แบบ
อืม
พอกลิ่นไฟมันไหม้มันจะกรุบกรับมันก็จะ
Tämmöstä yritän hakea tuosta autosta, kun se ei lähde käyntiin.
มันต้องลองทำแบบครั้งสองครั้งเดี๋ยวก็เป็นค่ะ
Sillä mä konttasin siellä.
แต่ไม่ชอบผัดน้ำมันหอยแต่ผัด
ผัดน้ำปลาอร่อยค่ะลอง
Loppu
น้ำมัน
ชิม
bensa niin se
หอยแล้วแม่ก็ต้องหั่น พริกใส่ด้วยเนาะ
ei lähde enää käyntiin.
อันนี้ผัดน้ำ
ออกหน่อย
น้ำปลาก็
Ja on semmonen
อร่อยค่ะ
Polttoaineet.
กินกับข้าว
tuommoinen pitäisi löytää sieltä,
เปล่าธรรมดาก็อร่อย
mutta kun
เนาะ
se on siellä piilossa.
Etkö löysi?
อะไรเหรอ
Peilin kanssa vahannut. Sinne menee kaksi johtoa. Mä näin sitten, että sinne menee yhteen paikkaan kaksi.
Kehään uppokoon.
Pitäisi painaa tuommoisesta tapista.
ราดหน้าราดหน้าเส้นมีจะราดหน้าเส้นมี เหลือเมื่อไหร่โคโรนามันจะปิดจะหยุดสักทีเนี่ย
อ่าของน้ำก็เลื่อนตั๋วเรียบร้อยค่ะน้ำก็เลยเอาเงินคืนเลย
Hei, minä
เอาคืนเหรอ
olen peruuttanut se, se että eikä Finnair peruuttaa meidän
ค่ะ เผื่อเผื่อ ไทยมันเลื่อนกักตัวจะได้ซื้อตั๋วใหม่ กับสถานทูตเอา
Matkat.
niin se
แล้วตอนนี้มันบอกว่าจะเหลือสิบวันเหรอต่อไปไม่ใช่เหรอ
joulukuu joulukuulippu niin on peruttu.
ถ้ามันกัก เหลือเจ็ดวันหรือหรือหรือไม่กี่วัน
Ja sitten minä pyysin takaisin maksun,
อาจจะซื้อตั๋วกับสถานทูตกลับ
koska ei jaksa enää odottaa siitä.
No en minäkään, minä soitin, minä en saanut net, netissä ei päässyt
ตอนนี้มันเหลือสิบวันแล้ว นะไม่ใช่เหรอ
ยัง ค่ะสิบสี่วันเหมือน
Finnairille sinne.
เดิม
Niin, me soittaa odottaa aika,
เอ้า
Minä
odottaa noin puoli tuntia.
มันจะเหลือสิบสี่ แล้วก็เจ็ดค่ะ
yli puoli tuntia minä, että anna
Niin.
เจ็ดแต่ ว่าไม่รู้ว่าเขาจะอนุมัติ
soija sinne, mulla oli tietokone auki.
เมื่อไหร่
เจ็ดตอนไหนใช่เขารอดูสิบสี่
Sitten siellä nainen vastasi, niin
ให้มันแบบว่า
se sanoi heti, että perutaan, rahat tulee takaisin.
มันลด ติด
ใช่ค่ะ
Minä olen
ก่อน
ใช่ค่ะ
luottokortilla maksanut.
Aha, niin.
Visalla maksanut, onko sinäkin?
เว้าเรื่องโคโรนาจะบ่ได้กลับดอกเมืองไทยอยู่นี่ล่ะ
Niin. Siirretään sinne.
Silloin saapi aina takaisin.
มันแพงซะเหลือเกิน ค่าโรงแรมอันอันอัน
Ei kannata millään pankkisiirrolla maksaa, sitten saa odottaa vuosi.
ฝรั่งค่ะโรงแรมเฮามันก็บ่แพงแล้ว แกต้องเสียแล้วอันพัด เอ่อ
Ja kolme päivää sitten näkyy tilille.
แล้วอย่าง
Niinkö?
ตั๋วพ่อแม่ที่ซื้อไว้นะก็เลื่อนไปเรื่อยๆเหรอ
เร็วมากเลยเนาะแต่ว่าพ่อต้องโทรเอานะอย่าทำทางอัน
Niin nopeasti tuli.
นั้น
Niin, me on saisi.
Joo.
ฮะ
Niin se sanoi mullekin, että se, tota, kun se on luotto, luottokortti maksaa, niin ne tulee tilille.
เว้าเรื่องตั๋วกลับ เมืองไทยจ้ะพวกยายมีแล้วกลับ
Niin.
จะรอประมาณ
วันที่ยี่
Minä hoidan
รอ
กลับ
tämä asia.
สายครึ่งชั่วโมงเลย
วันที่ยี่สิบเจ็ดที่สิถึงนี่
Me so...
Sano heti, että mä hoidan tämä asia.
แต่บัดนี้
Niin, koska mä olen niin monta kertaa jo, että
บ่ได้ ต้องซื้อตั๋วจาก
Vaihto, muuttanut.
viiva ei tule muuttunut sinne
สถาน ทูต โอ้ยปวด หัวพวกยายว่าสิเมื่อก็
neljä kertaa.
เมื่อบ่ได้ดอกแต่แต่รออยู่นี่
Ja nythän ne ei lennä.
แหละจ้ะ
Minä äsken katon tuolla, kun istuin vessassa, niin Bangkokkiin lentää, mutta matkustajia tulee sieltä päin vain tänne, mutta täältä ei yhtään sinne.
Niin, niin. Niin, thaimas, thaimaalaisia voi tuu.
มามากินข้าวเที่ยงน้ำกัน
Niin, thaimaalaiset voi tulla tänne, mutta
ราดหน้าตำส้ม
suomalaiset ei voi mennä sinne. Tai voihan se mennä, jos.
อบไก่
Jos karantiini neljätoista päivää.
Niin, mutta kun sinne ei, vaikka se Finnair lentää Bangkokkiin, niin siinä ainakin sanottiin tuossa, kun minä aamulla katsoin tuossa puhelimessa. Ei ole matkustajia, ei. Rahtia. Ne rahtia. Sen takia ne lentää pari kertaa viikossa.
อืม
On paljon tavaraa.
Niin.
Tuovat
อืม
siitä eestä enempi tavaraa kuin ne
หิว ใจ
มันเป็นปีมันเป็นประเทศที่เขาไม่ให้เข้าเนาะ
matkustaa.
อืม
อืม แล้วมาจากประเทศอื่นก็ติดกันตลอดเลยเนี่ยนะห้าห้าคนหกคนแต่ละวัน
แต่ว่า แต่ถ้าเป็นคนไทยเขาให้เข้าแต่ว่าไปเที่ยวเขาคนต่างชาติไปเที่ยวไม่ให้เข้าประเทศนี้
อืม
ประเทศไหน
เอ่ออะไรนะที่เราดูเมื่อเช้ารัสเบียหรือเปล่าหรือว่าอะไร
อืม
อะไรสักอย่างหนึ่ง
น้ำราดหน้าเหลืออยู่อันได้กินสองจานจ้ะคุณนะ อบไก่กับเหลือพ้อกันคลิปหน้าจ้ะ พ้อกันคลิปหน้าพ้อกันคลิปหน้าพ้อกันคลิปหน้า สวัสดีจ้า
Maailmalleko se sanoi.
บ๊ายบาย